ลูกก่อสร้าง REVIEW วันนี้มาเตรียมบ่อปลาดุกกัน อันนี้นะครับบ่อปลาดุกที่เรา ก่อไว้นะครับ นานแล้วรอบที่แล้วนะครับ เราก็ถ่ายให้ อันนี้รอบใหม่ที่เราจะเอาปลาลงนะครับ ก็ทำความสะอาดบ่อให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะเพิ่ม ติดตั้ง รี่ด้านบนนะครับ กันใบไม้ร่วงใส่บ่อนะครับ น้ำจะได้ไม่เน่าเสียนะครับ ในระหว่างที่ถ่ายไว้นะครับ ผมตั้งกล้องไว้แล้วพอดีว่ามันร่วงใส่ตะแกรงนะครับ มันก็เลยทำให้ติดตะแกรงมา อันนี้ก็คือร้านพันปลาที่เราไปเอานะครับ ร้านสุวิทย์นะครับ นี่มีปลามากมายเลยนะครับ ให้เลือก อ่า อันนี้ปลาหมอนะครับ ผมจะเอาไปเสริมด้วย รอบที่แล้วไข่เต็มท้องเลยนะครับ รอบนี้ได้มาเพียงหนึ่งร้อยตัวเท่านั้นนะครับ ปลาหมอ ตัวละสามบาทครับ ปลาหมอนี้ แล้วก็ อ่า ประเด็นเด็ดเลยของวันนี้ก็คือบิ๊กอุยนะครับ ลูกปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ วันนี้ซื้อมาในราคาตัวละสองบาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ใหญ่ ใหญ่มาก ตัวใหญ่ กว่านิ้วก้อยหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ราคาเหมาะสมนะครับ สำหรับลูกบิ๊กอุย วันนี้จัดไปนะครับ ห้าร้อยตัว อ่า น้องเขาก็ อ่า ตักแบบนี้เลยนะครับ ในการตัก เขาจะเลี้ยงเพาะไว้ในบ่อปูนนะครับ ผมก็ไปรับมาต่อนะครับ แล้วก็ไปเพาะ ปลาดุกที่เลี้ยงไว้นะครับ ส่วนมากก็ อ่า แบ่งกินบ้างนะครับ แล้วก็จำหน่ายบ้าง ทำเป็น ชิ้น ตากแดดเดียวบ้างนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง อันนี้เขาก็จะมา อ่า คัดแยกใส่ถุง ให้นะครับ อ่า เขาจะตักใส่แบบนี้นะครับ คัดไป ผมจัดไปที่ห้าร้อยตัวเลยนะครับ ไม่อยากให้เกินกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดแน่นเกินเดี๋ยวบ่อมันจะเต็มนะครับ บ่อเต็มหรือว่า เอ่อ น้ำเยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้ปลาดุกไม่โตด้วยนะครับ นี่เมื่อตักเสร็จแล้วก็จะใส่ถุงอัดอากาศแบบนี้นะครับ อันนี้คืออาหารปลาดุกที่เรา จะเอาไปใช้ ผมเอากระสอบใหญ่ไปนะครับ อันนี้ให้เห็นว่าเม็ดเล็ก ก็กลับมาถึงบ้านนะครับ อันนี้ อ่า ตอนใส่น้ำก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพิ่มหน่อยก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็คือแช่ แช่บ่อไว้นะครับ แช่ปลาไว้ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ให้ปลาปรับสภาพน้ำนะครับ ถ้าไม่แช่นะครับ อาจจะน็อกได้นะครับ อ่า ขออนุญาตให้ช่างยูนะครับ ปล่อยปลาลงบ่อนะครับ อันนี้ อันนี้นี่บ่อนี่ผมถ่ายคนละวันนะครับ อันนี้เราทิ้งน้ำไว้นะครับ เป็นน้ำเป็นคลอรีนประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ อ่า จะได้ไม่ให้ปลาน็อกนะครับ ต้องแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำประปานี่ ถ้าใส่เลยปลาอาจจะน็อกได้นะครับ ถุงนี้น่าจะมีปลาหมอปะปนนะครับ อ่า จริงด้วยครับ ปลาหมอปะปนมานะครับ เลี้ยงด้วยกันได้นะครับ ปลาดุกกับปลาหมอนะครับ รอบที่แล้วผมเลี้ยงนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดวิดีโอไว้ ไข่เต็มท้องเลยนะครับ ปลาหมอ อ่า สัญชาตญาณของปลาดุกนะครับ เขาจะอยู่กันเห็นไหม เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย อันนี้นะครับ ถุงนี้นะครับ อ่า ถุงนี้สองร้อยตัว ปลาดุกนะครับ นี่เห็นไหม อยู่กันเป็นก้อน อ่า ปล่อยมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ พยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับ